สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีรถสวยสภาพดี ราคาประหยัด ราคาย่อมเยามานำเสนอ และใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันทีถึง สามหมื่น บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดาน หรือรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถเก๋งซีดานนะคะ และเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมานำเสนอนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น นะคะ และใครที่กำลังหารถสวยสภาพดี ราคาประหยัดไว้ใช้งาน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และใครเห็นคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันทีถึง สามหมื่น บาท ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาย่อมเยามาก ได้รถสวยๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ และเราจะมานำเสนอคันนี้เป็นคันแรกเลยค่ะลูกค้า และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda Civic เอฟ บี นะคะ หนึ่งจุดแปด เอส มาในปี สองพันสิบสี่ นะคะ ได้ตัวรถเป็นสีเทานะคะ และกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมล้อแม็กอลอยนะคะ เป็นล้อแม็กลายใหม่เลยนะคะ เป็นสี two-tone ขอบ สิบแปด ดูสวยสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับคันนี้ร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆ ซุ้มล้อเบ้าโช้คให้ดูเลยนะคะ ไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวรถสภาพสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ชมภายในตัวรถกันเลย โอ้โห คันนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เราอัปเกรดมาให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ชมกันเลย และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ และนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใด มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ สามแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ และสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เกียร์ก็ยังได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มีช่อง power outlet มาให้นะคะ และสำหรับด้านหลังห้องผู้โดยสารก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ ลูกค้า ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆนะคะ เวลานั่งก็ขึ้นแบบนี้ง่ายมากนะคะ และพิเศษมากนะคะ คันนี้เรายังติดฟิล์ม ให้ใหม่ทั้งคันรอบคันอีกด้วย ลูกค้าได้คันนี้ไปโหครบคันมากๆ เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ สามารถนะคะ วางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆ ภายในกว้างขวางนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระไปไหนเดินทางจังจังหวัดนี้โหครบครันมากๆนะคะสำหรับคันนี้ และสำหรับคันนี้นะคะอีกหนึ่งคันเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอส มาในปี สองพันสิบห้า นะคะ และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดอีกนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำดูสวยสปอร์ตมากๆนะคะ และยังได้ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ดูเท่ดูสปอร์ต ดูสวยงามมากๆนะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คสะอาดไม่มีคราบสนิมเลยนะคะ และสำหรับภายในคันนี้นะคะ เราอัปเกรดมาให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ โห สภาพน่าใช้มากๆนะคะ และคันนี้บอกเลยว่า สภาพน่าใช้และยังได้เป็น ระบบพุชสตาร์ทแล้วนั่นเองนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มแบบนี้ได้เลย กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราให้ดูเลยคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูสะอาดตามาก ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้า และยังได้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในส่วนของหน้าจอ โห คันนี้พิเศษมาก เราอัปเกรดนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ สิบเอ็ด นิ้วกว้างขวางมากนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มีระบบนำทางนะคะ และมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ภายในนะคะอย่างที่บอกนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ ภายในกว้างขวางมากลูกค้า ดูสะอาดตามากนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ และสำหรับรถที่ร้านเราทุกคันนะคะ ได้รับการตรวจนะคะ จาก Inspection วันดูคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าได้รับรถเกรด A นะคะ ลูกค้าซื้อรถที่เรามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ ทางร้านเรารับประกันโครงสร้างรถนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็สวยงามเช่นกันนะคะ มาพร้อมไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และภายในนะคะก็กว้างขวางเช่นกัน สามารถวางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่สามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส มาในปี สองพันสิบสาม และยังได้เป็นรุ่นท็อปสุดเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ และตัวรถนะคะก็จะได้เป็นสีขาวมาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำดูสวยลงตัวมาก ไฟหน้าดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และยังมาพร้อมล้ออลอยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ สเปคเดิมจากศูนย์นะคะ ซุ้มล้อเบ้าโช้ค ไม่มีคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะและภายในคันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ และคันนี้นะคะเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ป้ายแดงนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ และยังมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากลูกค้า คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ถึงจะได้เป็นปีรถปี สิบสาม แต่สภาพใหม่มากนะคะ เบาะนะคะไม่มีช้ำไม่มีรอยเลยนะคะ ขึ้นนั่งก็ง่ายมากนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย เบาะนี้นิ่มมากนะคะ และยังมาพร้อมแอร์ตอนหลัง แอร์นี้เย็นฉ่ำ สบายแน่นอนนะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีอักขระรอยขีดข่วนนะคะ แต่อย่างใดเลยนะคะ และห้องเครื่องแต่ละคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปชมเลยค่ะ และโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Toyota Avanza คันนี้กันเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดนะเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์นะคะบอกเลยว่าใสสะอาดทุกคันแน่นอนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใด เครื่องยนต์ดูใสสะอาดนะคะ ใสสะอาดทุกคันที่ร้านเรารับประกันเลยนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างรถนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ และคันนี้คันสุดท้ายนะคะเป็น Honda Civic นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเช่นกันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เครื่องใสสะอาดมากลูกค้านะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับแน่นอนเลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ เรามาจัดโปรโมชั่นให้ราคาสุดพิเศษนะคะ รับส่วนลดทันที สามหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดถึง เจ็ด ปีดอกเบี้ยก็ถูกมาก และใครนะคะที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไซน้อย หรือลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูก สามารถ search ใน Google Map ได้นะคะ คำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสอง ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้าน หรือลูกค้าต่างจังหวัดที่อยากจะจัดไฟแนนซ์แล้วไม่สะดวกเข้ามานะคะ เราก็มีบริการไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ ซื้อรถร้านเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้น และ รถที่ร้านเราทุกคันนะคะ เรายังมีรับประกันหลังการขายนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ และไม่พอเรายังได้รับการตรวจสภาพจากบริษัทวันทุคาอินสเปคชั่นว่าได้รับรถเกรด A แน่นอน ลูกค้าได้รถเราไปมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้ลูกค้ามากมายนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ หรือจะโทรเข้ามาสอบถาม หรือสนใจจะวิดีโอคอลดูรถกับเราก็ได้นะคะ เรามีแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ รถร้านเราทุกคันนะคะ ก่อนส่งมอบ เราจะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้าจะได้รถสวยคุณภาพดีรถใหม่ไปแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิว รถทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ